ป๊าดเปิดได้ <laughs> ลายบาทเติบพี่น้องเลย โอ้ยเปิดคลิปออกมากับพี่น้องเลย อยู่ทงไห้ทงหน้าเด้อมื้อนี้ก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าพี่น้องเลยสองมื้อนี่เนาะทางสะดวกออกมาหน้า ตอนนี้กำลังพากันแก้ขี้พูนลงไปถอกให้หน้าพี่น้องเลย โอ้เต็มกระล่างเทียงเนาะ กะกวดอันให้ เบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยปีนี้เนาะ ปีหน้าจง ให้ไม่แก่ลงไม่พี่น้องเลยปีนี้ก็ได้เท่านี้เนาะอยู่ อยู่กลางเทียงขี้พุ่นขี้งัวขี้ควายพี่น้องเลยตอนนี้กำลังสิพากันแก่ขี้พุ่นลงให้หน้าพี่น้องเลย บรรยากาศมื้อนี้แกพี่น้องเลย บรรยากาศเอ่อบดดีพี่น้องเลยมืดผ้ามืดฝนเนาะ มื้อนี้จักสิตกหรือบ่พี่น้องเลย อ้าอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อขึ้นก่อนนะเฮ้ย พ่อเอาไปเด้จะลงขึ้นมานั่งอยู่เทิงรถเนี่ยพี่น้องเลยทางหัวหน้าเพิ่นเป็นคนขับเนาะป้าป้าไปเด้อบัดนี้ แกคุณไปถอกแค่หน้าพี่น้องเลย เพราะมันผลท่านได้ตกเอ่อดินลงเรื่อยเนาะ คันตกเรื่อยแล้วก็จะเอารถลงให้หน้าก็บ่ได้เนาะมันโล่มพี่น้องเลย เออ วานนี่ก็ตกอยู่แต่บ่แห้งพี่น้องเลยพอดี ดิน พอดีทงไห้ทงหน้าชุ่มเนี่ยถือว่ายังบ่ว่าสัตว์แห้งปานใด บรรยากาศ บดพี่น้องเลย มืดผ้ามืดฝนครึ้มอยู่เนาะ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะคนสมองสุบอน มาอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวกแน่เนาะ กดไลค์กดแชร์แน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทงไร่ทงนาพี่น้อง สมว่าละรู้ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะบดไปซี่ก็คือว่าสิคือแน่ยามไร่ยามนาแน่พี่น้องเอ้ย กันว่าออกมานะแบบแดดกล้าก็โอ้เนาะ บ่เป็นตาพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็บักม่วงสุกพี่น้องเอ้ย งัวควายก็เต็มเบิดอยู่ต้นม่วงพุ่นน่ะ ฮอดเวลากิน เต็มเหง้าม่วงพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ไปไกลเนาะเพราะว่ากินเวียนกินบักม่วงสุกพี่น้องเอ้ยม่วงกระซอ โอ้งัวควายก็เต็มทุ่งไร่ทุ่งนา มาอันน่ะ มาซ้อมมันหมักม่วงล้นพี่น้องแยกกันมาบึ้มพุ่นน่ะ สะดวกก็นั่งอยู่เทิงเนี่ยกระสอบที่พุ่นพี่น้องเลย บรรยากาศ มืด ครึ้มฝนพี่น้องก็คักดีเนาะ ออกมาให้มาหน้าแบบนี้ก็ นี่ก็ที่ว่าที่ว่าเอารถลงนี่ก็เป็นหน้าสะดวกพี่น้องให้ใหญ่เนาะหน้ารองพี่น้องเลย พอมันเป็นให้ใหญ่ก็เลยว่าหน้ารองพี่น้องเลยโหไก่ก็ มาฝากที่พุ่นนี่ บรรยากาศ ออกมาหน้าสองมือพี่น้องเลย สะดวกจ้ะ เมื่อวานนี่มาแต่บ่ได้อันเอารถไถมาเนาะเพราะว่าช่างเอ่อลุงเพิ่นจะ เอาไปไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอารถขึ้นไปแก้มาอย่างเฮ็ดเวียกเพื่อนเพิ่นแบบบ่ต้องแฝกเลยเนาะสะดวกก็มาขี่รถเอ่อ รถจักรมาหรือว่ามอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้องเลย มาเมื่อวานก็พากันตัดน้ำอือหมากม่วงหมากม่วงใหญ่พี่น้องเลย พอไว้กินแบบยามมันมาตกกาเนาะม่วงสุกม่วงใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่หมากม่วงกระซอสุกพี่น้องไงอ้าวมันบ่โลมบ่นะ เพิ่นขี้ตมยันโลมเด้ เออ ฉันก็ไปทางคุณวะ อืม เบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกหายตกมื้อวานนี่เนาะก็เมื่อคืนนี่แหละ มันอยากเป็นเอ่อขี้ตมมื่นแน่ เลิกไปทางผู้ให้นั่นผู้ นี่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ได้เท่านี้เนาะขี้ฝุ่นอยู่นะ ก็บ่ได้ค่อยมาอั่น ไล่งัวเข้าคอกพี่น้องเอ้ย ไล่แต่ทวิตเนาะหล่นมาได้บ่ได้มาไล่ได้ฝุ่นซำนี้ ปีกายนี่ได้เอ่อ สองคันรถปีนี้คันเดียวพี่น้องเอ้ย อย่ามันพอมาถอกเอาขี้ฝุ่น งาม ฮะ เขียนห้องบ่นะ โอ้ใบมะขามก็ให้ต้มอึ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะให้ฝนตกแห้งเลยไปกั้นอึ่งนี่พี่น้องเอ้ย อ้าเห็นอันเขาเจ้าเอาลงทางเฟซนะจักว่าไหน เออเห็นเขาเจ้าเอานั้นมัน คนทางหลักสามสิบห้าเอาลง มีแต่อึ่งเผาพี่น้องเลยผู้เอาไปให้ผู้ให้ง่ายผู้ เอาดีเลย โอ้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 ยฉบับไปมินเนาะ <laughs> นี่ก็ได้ย่านนี้เอาไปมินเออโฮมไปสุที่ ลงเลยบ่ ขนาดสูงแท้นี่อู้เอาลงก็ได้ถ้าลงพี่ก็บ่ ฝนตกอ่ะใบไม้ใบตอกก็ซุ่มเขียวพี่น้องเลย เอาไปตามขอบมันเยอะกับสิงูแบบนี้ได้เออไปตามขอบแบบนี้แหละ สะดวกทั่วหน้าเนาะสะดวกสั่งเด้อ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเลย ครึ้มฝนเนี่ยเนาะนี่ มื้อแรกบ่สิตกเนาะพี่น้องเนาะ พอมื้อนี้ก็เป็นวันพระหรือว่าวันศีลพี่น้องวันพระวันศีลใหญ่ เออเฮตามนี่แหละเอาขึ้นบ่ได้ก็บ่ต้องเอาขึ้น เพื่อรถกันยาวพี่น้องเลย หน่วยกันยากเนี่ย เพื่อรถกันยากเอ็นเอ็นเอ็นไป แบกตามนี่ลง ได้หามเอาได้ปะ พักกันหามเอา เพื่อรถกันยาวพอ ไปแบกลงก่อน สะดวกก็บ่ได้เอานั้น ไม่ขากล้องมาพี่น้องเลย เพราะว่ามันก็อยากหักขาหนึ่งแล้วเนาะเอาทิ่มลงทิ่มลงนี่ซอกเนาะ เออมืดขึ้นมาแล้วตกอีกว่าบ่แดง ตกไม้แห้งเด้อสิไปก้านเอิงนี่ ไม้มะขามก็อ่อนครับ ทิ่มแยกลง พอได้มาไปให้มีบัดนี้ โอ้มาไผไรง่วงหรอแบบเนี้ย มันสะดวกก็สิไปหามันขี้แกบลงน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเลยต้องหามสองคนเพราะว่าขี้ขี้พุ่นหรือว่าเพราะว่าขี้แกบเนาะขี้พุ่นก็มันก็อยากเปียกแน่พี่น้องเลยก็ต้องได้หามสองคนเพราะมันหนัก สามารถใส่ให้นี่ มันหนักพี่น้องเลย สิโจะอัน กล้องไว้ก่อนเนาะ เอาหามขี้พุ่นลงน้ำเพิ่นก่อนมันหนักพี่น้องเลยมันขี้พุ่นมันเปียก แน่ ไปได้บัดนี้ จะขึ้นให้เทิงบัดนี้ เอามากระถกยายทั่วให้หน้าแบบนี้เนาะ ขึ้นบิดป่ะ เอาขึ้นสูงครับแจ๊กอันนี้ พูดแกขึ้นเทิงพูด คุณมาถอกใส่หันมีแค่มีเนี่ยพี่น้องเลย คุณเอาใส่แต่เทิงบุญลงมาบาดเขาขาดเขากวดลงมาลุมเด้ อ้าขี้ตมเหนียว มาเขาขาดนี่ลงมาลุมเนี่ยบ่เขาขาด มันนักสะดวงก็อยากถอกวันไหนพี่น้องเลย ว่าเจ็บท้องน้อยเนาะ เห็นนักอะไรกะ ควันบดนะ ผู้ใส่แถวทั้งเทิงผู้ลงมา เออบางทงเออที่เคยปลูกก้าก็เขาก็เริ่มกล้าเกียมปลูกก้าพี่น้องเลย ทางนาสะดวกยังบ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะมีแต่ว่านเอาทะเลาะว่านใช้น้ำเอาพี่น้องเลยทุกคนก็ปลูกผู้ใดมีนานั้น เป็นอ่างเป็นอิงต้องปลูกก้า ลงลำเอามันก็สิก้าใหญ่แน่เนาะ ทางนาสะดวกมีแต่ว่านเอาพี่น้องเลย ให้นี่ก็สองมือพี่น้องเลย คันว่ามีก้ากะ ตอนแรกแล้วพี่น้องเลย คันแบบก้าบ่พอเนี่ยก็สองมือนะ เก็บขึ้นน้ำนะ ก็ โอ้ถิ่นมันห่วยพุ่น อันนี้ก็ต้อนต้อนเขาเจ้าพี่น้องเลย ยามมันก็เฮ็ดปลาปลา อ๋อลม ฝนสิตกเลยเนี่ย แพรแพรทำไมทั้งที ปานหัวหน้าสิใช่แพรนี่ อยู่หุ่นมันก็อยากเปียกแน่พี่น้องเลย สะลงย่อกันนักเนาะให้ทั้งอัน ผู้ชายเฮ็ด โอ้โหโอ้ งูงูแช็กงูแช็ก จังพุ่นกับบ่งามไปเลย โอ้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 มันยังไงนะ เหยียบน้ำ <laughs> เกิดวางพวด เหยียบน้ำเลยพี่น้องเลย ปักตีนบ่ ปักตีนบ่ น้ำยังไงนะ เลือดออกยังบ่ เฮ้ยน่ะ เลือดออกวะ อืมเหยียบพี่น้องเลย เจ็บบ่ แข่งกระลุยยังจักบ่ แข่งกระลุยบ่ <laughs> คอนกุมกุม จะมาถอกให้นี่บ่บัดนี้ พอแล้ว ยา อ้าวกี่คนเปียกเลย กี่คนเปียกอยากนักอยู่ ตัวนี้เลย จับมันคอยนี้คอยนี้ พูดเปียกนักเลย ไปไกลบ่ได้นัก ใส่ให้มันมีเสื้องาม เอาปุ๋ยมาใส่ไก่มันงามเนี่ยพี่น้อง มีเสื้อ นี่จะไปตองเหงื่อไปตองพี่น้องเลย เหงื่อไปตองกระลายซับเนาะมันเลย มันเอากระไพมาจุด หมดแล้ววันนี้ นั่นให้ท่านเถาะไป เอาไงฝนจะตกเลย ให้ตัวใหญ่กะ ห้าหกชอบพี่น้องเลย เพราะว่าตอน ตอนห้าสิบลำแล้วก็เขาเอาปุ๋ยมาบ้านห้องพืชนี่เนาะ อันนี้พอให้มีเสื้อขี้พุ่นเนี่ย นั่นเดี๋ยว สี่ศอก เอาไปสตอกใช้ให้นั่นวันนี้ ฮึบขึ้นป่ะ ว้าขนาดสูงสูงค่อยลงเด้อป่ะหู ค่อยลง อ๋อนี่เนาะ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรพี่น้องเลยสะดวกจะได้ จบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะในในกระผากเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวกเนี่ยพี่น้องเลยกดไลค์กดแชร์ กดขามโฆษณาสะดวกพี่น้องเลย รับคลิปนี้สะดวกก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อไปพบพ้อกันในคลิปหน้า